รู้ไว้จะได้ไม่เสียเปรียบ เงื่อนไขความคุ้มครองของประกันภัยประเภท2บวกและประเภท3บวก ชนแบบนี้ประกันภัยประเภท2บวกและประเภท3บวกจะคุ้มครองไหมสำหรับคลิปนี้จะเป็นตอนสุดท้ายในเรื่องของความคุ้มครองของประกันภัยประเภท2บวกและประเภท3บวก ในกรณีที่ 5 รถยนต์คันที่เอาประกันภัยไปชนกับสิ่งของหรือสินค้าที่ตกอยู่บนถนนจนเกิดความเสียหาย ซึ่งในคลิปที่แล้วจะได้บอกว่าไปชนกับสิ่งของที่บรรทุกอยู่บนตัวรถซึ่งประกันภัยจะให้ความคุ้มครองแต่ในกรณีนี้คือสิ่งของที่บรรทุกอยู่บนตัวรถได้ตกลงมาอยู่ที่พื้นถนนแล้ว และรถคันที่เอาประกันภัยประเภท2บวกหรือประเภท3บวกไปชนเข้าทำให้รถเกิดความเสียหาย การที่สิ่งของตกลงมาจากตัวรถแล้วไม่ถือว่าสิ่งของนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถกรณีนี้จึงไม่ถือว่าชนกับยานพาหนะทางบกกรมธรรม์ประกันภัยจะไม่ให้ความคุ้มครองต้องไปเรียกร้องเอาเองกับเจ้าของรถคันที่ทำสินค้านั้นตกลงมา กรณีสุดท้ายคือกรณีที่ 6 รถยนต์คันที่เอาประกันภัยไปชนกับชิ้นส่วนหรือส่วนควบที่หลุดออกมาจากตัวรถคู่กรณีเช่นล้อรถคือเป็นอะไหล่หรือเป็นชิ้นส่วนของตัวรถที่หลุดออกมาจนทำให้รถเกิดความเสียหายซึ่งในกรณีนี้ก็จะต่างจากกรณีแรกนะกรณีแรกเป็นเรื่องของสิ่งของที่บรรทุกอยู่บนตัวรถแล้วตกลงมาแต่ในกรณีนี้เป็นชิ้นส่วนหรือส่วนควบหรืออุปกรณ์ของรถที่หลุดออกมาจากตัวรถ ซึ่งจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถฉะนั้นกรมธรรม์ประกันภัยประเภท2บวกและประเภท3บวกก็จะให้ความคุ้มครองตัวรถยนต์คันที่เอาประกันภัยที่เกิดความเสียหายครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่ทำประกันภัยรถยนต์ประเภท2บวกและประเภท3บวกหากใครมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้